คลิปนี้เป็นคลิป การเอาค่า Fibo มาใช้การหาจุดเข้านะครับ การหาจุดเข้าเนาะก็คือว่าเอ่ออย่างเช่น เอ่อเราจะเข้าจุดนี้ยังไงดี จาก B ตรงนี้เนาะจาก จาก B สีเขียวขึ้นไปเป็น C ตรงนู้นจะเข้าโดยใช้ Fibo มาวัดยังไงดีเนาะหรือจะเข้าจาก C จบ C แล้วจะ sell ลงมายังไงดีโดยใช้ Fibo มันจะต่างกันนิดนึงนะครับ ตรงเอ่อเราจะเห็นว่า A มา C เนี่ยมันเป็นชุดพักหรือว่ามันเป็นการสวนเทรนของเทรนชุดใหญ่เนาะแต่ว่าไอ้ขา B ไป C เนี่ยมันเป็นการตามเทรนเพราะฉะนั้นการค่า Fibo และและการกางจะไม่เหมือนกันในการเข้าเนาะเอ่อ ข้อที่หนึ่งก็คือสมมุติว่าเราจะเข้าจาก B มา C เนาะ B A มา B สีเขียว เราต้องนับให้ได้ชุดพักให้ได้เป็นขึ้น B มา C หา B มา C ให้เจอก่อน นะครับ อาจจะไปเห็นใน time frame เล็กแล้วไม่ใช่ใน time frame นี้แล้ว แล้วเราก็เห็นว่าหนึ่งอะยืดเนาะพอหนึ่งยืดปุ๊บอะเราสามารถกางหาจุดเข้าได้เลยก็คือ เอ่อเราจะเอาค่ายืดของเขาก็คือหนึ่งร้อยไว้ตรงหนึ่งเนาะและ ศูนย์ไว้ตรงจุดเริ่มต้นก็คือ B นะครับ เราจะเข้าที่โซน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เนาะก็คือโซนนี้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็หาป้อมด้านซ้าย เนาะแล้ว เอส แอล ของเราอยู่ตรงไหน เอส แอล ของเราก็อยู่ใต้ป้อมบวก สามสิบถึงห้าสิบ จุดก็พอนะครับถ้าเกิดมันหลุดแสดงว่ามันไม่ใช่ภาพที่เรามองและเราอาจจะนับผิดนะครับอันนี้คือการเข้าค่า Fibo ในชุดพัก เนาะโอเคเรามาดู อันนี้คือชุดพักหรือว่าส่วนเทรนคราวนี้เรามาดูแบบตามเทรนมั่งตามเทรนก็คือเอ่อจาก B ไป C เนาะเราจะเห็นว่าเทรนทั้งหมดเนี่ยยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้น B ไป C นี่ยังตามเทรนอยู่เนาะคราวนี้เอ่อเมื่อกี้ในชุดพักหรือส่วนเทรนเราจะวัดที่ศูนย์มาหนึ่งเนาะหนึ่งต้องยืดแต่ว่าคราวนี้เราจะวัดไม่เหมือนกันก็คือว่าเราจะวัดหนึ่งต้องยืดเหมือนเดิมก็คือหนึ่งสามารถชนะจากสวิง B ไป C เนาะอาจจะเป็นการเดินทางไม่ใช่ time frame นี้เหมือนกันอาจจะเป็น time frame ที่เล็กกว่า นะครับพอชนะไปได้ปุ๊บเรามองว่าเป็นหนึ่งยืดเนาะเราก็กาง Fibo รอให้ได้สามก่อนก็คือรอให้มีการชนะ อ่าหนึ่งขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วเราก็มองว่ามันเป็นสามเนาะหรือจะรอให้ อี เอ็ม เอ ใน time ใน time frame นั้น อี เอ็ม เอ ตัดสี่และ อาร์ เอส ไอ เข้าต่ำกว่าโซนห้าสิบลงมาก่อนอย่างนั้นนะเรามองว่าสามจบแล้วเราก็สามารถกางได้เลยก็คือเราจะใช้ร้อยอยู่ที่สามแทน และศูนย์อยู่ที่จุดเริ่มต้นก็คือ B สีเขียวเนาะจุดที่เราจะเข้าคือจุดเดียวกันก็คือเอ่ ร้อยสิบเอ็ดถึงร้อยยี่สิบเจ็ด หาป้อมด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ เอส แอล เหนือ ร้อยยี่สิบเจ็ด บวก ห้าสิบ จุดขึ้นไปอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้คือวิธีการเข้าที่ปลายไส้เลยนะครับ ความเสี่ยงก็มีความเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้น เอส แอล เราต้องมีเนาะ เพราะถ้ามันหลุด เอส แอล ไปแล้วแสดงว่าไม่ใช่ภาพที่เรามองแล้ว อันนี้ก็คือวิธีการเข้าโดยเอาค่าฟิตโบมาวัดมามาใช้ในคลื่นปลาย แต่ว่าคลื่นปลายอ่ะของชุดพักกับพวกตามเทรนไม่เหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ลองเอาไปฝึกกันดูเนาะนะครับ คลิปนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนสี่เนาะ เป็นการเอาฟิตโบมาใช้หาจุดเข้าในคลื่นปลายนะครับ โอเคครับ